ที่ตัวละแปดร้อยครับ
สีมุกไหมคะเนี่ยหรือว่าสีอะไรคะเนี่ย
อ่าจะมีเป็นมุกแล้วก็กั๊กครับเห็นคนถามหากันเยอะช่วงก่อนวันนี้มีเข้ามาแล้วครับ
ค่ะ
สำหรับ forpus ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทสังเกตเห็นว่าด้านหลังเขาจะมีติดเป็นเหลืองล้ำลงมาที่ตัวปีกปีกล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะถึงปีกล่างเลย
ซึ่ง ใช่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นลูกของ split pied ตรงนี้ก็จะมีอ่าสำหรับตัวเล็กเนี่ยเขาจะเรียกขาวชวาครับซึ่งราคานี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ตัวเมียเขาจะเป็นฟ้าตัวผู้เขาก็เป็น split ฟ้าครับก็คือเป็นการประกบคู่เพื่อเพาะพันธุ์ให้เกิดเป็นสีฟ้าต่อสามร้อยบาท
ค่ะ อ่าทางร้านก็แยกมาไว้ให้เป็นคู่
ใช่ครับ ไว้ให้เป็นตัวเลือกของลูกค้าจะได้สะดวกในการเลือกครับเป็น Blue and Gold Macaw ครับ ซึ่งสำหรับคู่นี้เลยก็เป็นนกที่ผ่านการ endoscope ตรวจเพศเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะเป็นสายพันธุ์โซโลมอนครับซึ่งเขาจะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างเล็กกว่า White belly ที่เป็นหัวเหลืองกับตัว black head kite ที่เป็นหัวดำก็คือตัวนี้นะครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะคลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้าน Nap ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อย่างที่เห็นในกรงนี้นะครับก็จะเป็นลูกป้อนจะมีเป็น sun conure ครับแล้วก็มี cockatiel อยู่ปะปลายสองตัว
ค่ะ
ครับ ถ้าสำหรับราคา sun ปัจจุบันนะครับวันนี้อยู่ที่ตัวหนึ่ง สองพัน บาทครับ
ค่ะ
ส่วนลูกป้อน cockatiel เนี่ยเขาจะไล่ตามสีนะครับแต่ถ้าในกรงนี้เลยก็อยู่ที่ตัวละแปดร้อยครับ
สีมุกไหมคะเนี่ยหรือว่าสีอะไรคะเนี่ย
อ่าจะมีเป็นมุกแล้วก็กั๊กครับ
ค่ะ แปดร้อยเท่ากันนะคะ
เท่ากันครับ
ค่ะ คนนี้ sun conure สองพันนะคะ
ใช่ครับ สองพัน
ค่ะ
บาทครับ
มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
สำหรับ sun conure กับ cockatiel เป็นนกที่มีเข้ามาค่อนข้างตลอดครับ
ค่ะ
จะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ สำหรับตรงหน้านี้ก็จะเป็นลูกป้อนเลิฟเบิร์ดนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบขอบตาแล้วก็ไม่ขอบตาครับอยู่ใน
ค่ะ
รวมๆกันอยู่นี่เลยครับ สำหรับเลิฟเบิร์ดลูกป้อนตอนนี้อยู่ที่สามร้อยบาทครับผม
ราคาเดียวกันนะคะ
เท่ากันหมดเลยใช่ครับ
สามร้อยนะคะเนี่ย
เลือกได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นขอบตาหรือไม่ขอบตาเลือกได้เลยครับในราคาสามร้อยบาทครับ
ค่ะ วันนี้เหลือน้อยๆแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
มีเข้ามาเรื่อยๆครับพอดีวันนี้ช่วงเช้าคนซื้อไปหลายตัวเลยครับในเหลือไม่เยอะครับ สำหรับตัวตรงหน้านี้ก็เป็น eclectus ตัวผู้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งความโดดเด่นของ eclectus ก็คือตัวผู้เขาเป็นสีเขียว ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับตัวเมียเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับแต่วันนี้ผมขายไปแล้วเหลือตัวผู้ตัวเดียว
ค่ะ
ครับก็สำหรับราคา eclectus ตัวผู้ไซส์นี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ
แล้วถ้าตัวเมียนะคะ
แต่ถ้าสำหรับตัวเมียจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
ค่ะแต่ว่าตัวเมียขายไปแล้ว
แต่ ใช่ครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ก็แจ้งไว้ได้ครับยังพอหาได้
ค่ะก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะทางร้านก็ยังหาให้ได้
ใช่ครับยังพอมีเข้ามา
อันนี้คือ
นะคะ
ใช่
Eclectus ธรรมดาหรือ Grand Eclectus ครับ
ตัวนี้เป็น grand eclectus ครับก็จะมีโครงสร้างที่ใหญ่หน่อย
ค่ะ ที่ใหญ่นะคะนี้ค่ะ
ใช่ สำหรับในกรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตระกูล green cheek นะครับ ซึ่งวันนี้จะเหลือเพียงแค่ crimson ครับ แล้วก็เป็นตัว blue ครับ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นพวก blue normal นะครับ แล้วก็มีเป็นพวก blue pied ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับราคาของตัว blue ทั้งสองสีเลยนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แต่สำหรับ crimson billy conure จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ
ค่ะ
ตัวนี้ครับ crimson ใช่ครับ ตัวนี้จะตัวตรงหน้าจะเป็น crimson ครับ
ค่ะ อันนี้ก็หัดแทะกันแล้วนะคะเนี่ย
ก็เริ่มแทะในบางตัวครับ มันจะคละไซส์กันครับ
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าชอบครับ
ค่ะ
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่ราคาเดียวกันครับ
เสียงดีมากเลยนะเนี่ย เนี่ย
<laughs> ครับ
เนี่ย <laughs>
สำหรับในกรงนี้ก็จะเป็นนก forpus นะครับ เห็นคนถามหากันเยอะช่วงก่อน วันนี้มีเข้ามาแล้วครับ
ค่ะ
สำหรับ forpus ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทครับสำหรับวันนี้เลยใช่ครับ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
จะมีสองโทนสีครับ ก็จะมี green กับ blue ครับ
ค่ะ นกโตพร้อมทำไหมเนี่ยหรือว่า
อ่าเป็นนกที่เอาไปเพื่อเพาะพันธุ์แล้วครับ
ค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ forpus ครับ
ค่ะ
ราคาเดียวกันเลยครับ สามารถเลือกได้ครับ
ค่ะ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ บาทครับ
ค่ะ
ครับสำหรับในกรงนี้ก็จะเป็นนก cockatiel นะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นตัว albino เป็นตัวขาวตาแดงกับขาวตาดำครับปนๆกันอยู่
ค่ะ
แต่ในส่วนของราคาถ้าเป็นโทนสีขาวแบบนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ เท่ากันหมดเลยครับ
แล้วขาวตาดำอะคะ
เท่ากันครับ ราคาเดียวกันใช่ครับ
อ๋อราคาเท่ากันนะคะ
ก็จะตีเป็นขาวขาวทั้งหมด
ค่ะ นกโตพร้อมทำไหมเนี่ย
ใช่ครับ เป็นนกรุ่นเจ็ดแปดเดือนครับก็
อ๋อ ค่ะ
เอาไปเพื่อรอเพาะพันธุ์นะครับ
แต่ตัวใหญ่นะคะเนี่ย
ใช่
กรงนี้ด้วยไหมคะ
ราคาเดียวกันครับ ตามสีใช่
ค่ะ มีให้เลือกหลายกรงนะคะเนี่ย
ในกรงด้านหน้านี้นะครับ ก็เป็น cockatiel เช่นกันครับ แต่ก็จะมีโทนสีเป็นพวกดำเป็นกั๊กเป็นมุกนะครับ แล้วก็มีพวก
ค่ะ
white face กั๊ก white face มุกอย่างเงี้ยครับ ซึ่งราคาในส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทครับ เท่ากันหมดเลยครับสามารถเลือกได้ครับ
ค่ะกรงนี้แปดร้อยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ cockatiel นกโตอย่างนี้ก็มีเรื่อยๆนะคะ
มีเข้ามาตลอดครับ
ค่ะ
แต่วันนี้สีที่หมดไปก็จะเป็นโทน lutino ครับ ที่เป็นตัวเหลืองครีมครีมครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวครีมเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แต่พอดีวันนี้หมดเกลี้ยงเลยครับ
ค่ะ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ ก็มีวนเวียนเติมเข้ามาตลอด
ค่ะ
สำหรับคู่นี้ก็จะเป็น sun conure นกอายุพร้อมทำพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นคู่นี้เลยเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าด้านหลังเขาจะมีติดเป็นเหลืองล้ำลงมาที่ตัวปีกปีกล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถึงปีกล่างเลย
ซึ่งใช่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นลูกของ split pied ครับ
ค่ะ
มันก็เลยมีความเหลืองล้ำมากกว่าสีโทน
ค่ะ
sun conure ปกติเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าสำหรับคู่นี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสำหรับ sun ปกติก็จะอยู่ที่คู่หนึ่ง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับสำหรับถ้า sun ธรรมดานะครับ อย่างที่เห็นตรงหน้านี้ก็จะอยู่ที่คู่หนึ่ง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีให้เลือกหลายคู่ครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ อันนี้พร้อมใบเช็คเพศไหมอะหรือว่า
เป็นนกที่ทางร้านการันตีเพศให้ครับนำไปตรวจเพศได้เลยครับ
ค่ะ
ถ้าผิดสามารถนำมาคืนทางร้านได้เต็มจำนวนครับไม่หักเลย
ค่ะแต่ว่าไม่มีใบเช็คเพศนะคะ
เพราะว่า
แต่ว่าทางร้านก็การันตีว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าอยากได้ถ้าลูกค้าต้องการให้เช็คเพศให้ก็สามารถทำได้ครับ แต่ส่วนราคามันก็จะมีการบวกเรื่องค่าตรวจเพศเข้าไป
ประมาณเท่าไหร่นะคะ ค่าตรวจตอนนี้
ถ้าสำหรับสองตัวผมอาจจะต้องขอบวกห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ ก็อาจจะเป็นตัวละสองร้อยห้าสิบเหรอคะ หรือว่าสามร้อยอะไรประมาณนี้
ใช่ครับจริงๆการตรวจเพศเนี่ยมันจะอยู่ที่สามร้อยครับ
ค่ะ
สำหรับนกคู่นี้นะครับก็จะเรียกว่าม้องนะครับ ซึ่งตัวม้องเองเนี่ยเขาก็มีหลายโทนสีครับ แต่สำหรับตัวนี้เลยก็จะเรียกเป็นสีโคบอลต์ครับ ก็คือเป็นโทนสีเข้มนะครับ ซึ่งสำหรับคู่นี้เข้าคู่ดีมากเลย แล้วก็เป็นนกที่พร้อมทำพันธุ์แล้วครับ ก็คู่นี้ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ
ค่ะ
เป็นนกที่มีอาการการเข้าคู่ที่ดีเลยครับคู่นี้ ในส่วนกรงนี้นะครับก็จะเป็นกรงของนกเขานะครับ ซึ่งในกรงนี้ก็จะมี สำหรับตัวเล็กเนี่ยเขาจะเรียกเขาชวาครับ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับที่เป็นตัวใหญ่ๆที่เห็นในกรงก็จะเรียกเขาใหญ่ครับ
โอ้สีอะไรเนี่ยเนี่ย
อ่าครับถ้าสำหรับการเรียกสีของตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเขาที่ดีดสี breeding ขึ้นมาเป็นสีแฟนซีนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีเป็นโทนเผือกโทนสามสีเป็นโทน เกล็ดแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่การเรียกของแต่ละตัวนะครับ ซึ่งสำหรับตรงหน้านี้จะเป็นเขาใหญ่เขาใหญ่จะอยู่ที่ตัวหนึ่งสี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ
ครับสำหรับที่เห็นเล็กๆลงมาครับตัวนี้ก็จะเป็นเขาชวาตัวแฟนซีนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีขาวตาแดงจะอยู่ที่แปดร้อยบาทครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นโทนสีสามสีที่เห็นออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็อยู่ที่ตัวหนึ่งห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับบางคนชอบถามว่าเขาร้องเหมือนกันไหมก็จริงๆก็เป็นนกที่ร้องเสียงนกเขาตามตัวเขาเลยครับ
ค่ะ
แค่มีการพัฒนาสีขึ้นมาให้มันมีความสวยงามมากขึ้นครับอันนี้ก็เป็น green cheek นะครับ blue blue yellow ครับ
ค่ะ
ซึ่ง สำหรับกรงนี้ก็จะเป็นนกที่ประกบคู่ผู้เมียไว้ครับก็เป็นนกที่พร้อมเอาไปเพื่อเพาะพันธุ์ครับ ครับก็สำหรับราคา blue หนึ่งคู่นะครับก็อยู่ที่ สามพัน บาทครับ
ค่ะ คู่ละสามพันนะคะ
ใช่ครับ สำหรับอันนี้ก็เป็น green cheek ครับเป็นสีโทน blue pied ครับ blue pineapple ครับก็
ค่ะ
rate ราคาก็จะราคาเดียวกันครับอยู่ที่คู่หนึ่ง สามพัน บาท
ค่ะ
เชื่องมากเลยครับ
<laughs> เข้าหาเลยจะจิกคะเนี่ย <laughs> กัดกล้อง
<laughs> จะเข้าไปกัดกล้องซะมากกว่าครับ <laughs> ครับสำหรับในส่วนของหงหยกนะครับก็ถ้าราคาปัจจุบันวันนี้ก็จะอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ
<laughs> ค่ะ
เท่ากันทุกสีเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็คือหงหยกฮอลแลนด์ครับ
ราคาก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบ หรือว่าร้อยใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นหนึ่งร้อย
ใช่ครับอยู่ตามช่วงเวลาช่วงจังหวะของราคาตลาดด้วยครับอย่างตอนนี้ก็อาจจะมีการขยับตัวสูงขึ้นมาเล็กน้อยครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นสีล้วนเลยนี่ราคาเขาจะสูงขึ้นมาอีกหน่อยไหม
สีล้วนเลยถ้าตามหลักแล้วอยู่ที่การตีราคาของคนซื้อมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสำหรับส่วนของร้านผมก็จะราคาเดียวกันครับ
ค่ะ
แต่อาจจะมีปนเข้ามาไม่เยอะเท่าลายๆนะครับเพราะว่าจริงๆพวกลายๆอย่างเงี้ยมันมันเป็นเมนที่มีเยอะกว่า
ค่ะ อังกฤษไม่มีเหรอคะวันนี้
อังกฤษวันนี้ทางร้านไม่มีของ
ค่ะ แต่ว่าก็คือมีเข้ามาบ้างใช่ไหมอังกฤษ
ใช่ครับแล้วแต่จังหวะได้เข้ามาครับก็มีเข้ามาอยู่ในแต่สำหรับหงส์หยกอังกฤษเนี่ยอาจจะต้องแยกราคาตามความสวยครับมันจะมีฟอร์มที่อ่ามีทั้งสวยมากสวยน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับราคาก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ ประมาณจะเท่าไหร่
ถ้าสำหรับ rate ราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ครับต่อตัวครับแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ สำหรับหงส์หยกอังกฤษนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ถ้าฮอลแลนด์ก็คือหนึ่งร้อย
ใช่ครับหนึ่งร้อยเท่ากันหมดครับ ครับสำหรับกรงนี้นะครับก็เป็นฟินช์เจ็ดสีครับก็เป็นนกในตระกูลฟินช์เนี่ยนะครับ ซึ่งสีสันก็ตามที่เห็นเลยครับเจ็ดสีสวยงามเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งราคานี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะตัวละสามร้อยนะคะ
เท่ากันหมดทุกสีเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแดงหน้าดำหน้าเหลืองอกม่วงอกขาวเท่ากันหมดเลย
ค่ะ เข้ามาเรื่อยๆนะ ไม่ค่อยมีขาดนะอันนี้
ถ้าสำหรับฟินช์ก็ทางร้านผมก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตระกูลฟินช์ครับก็คือตัว zebra finch ครับ
ค่ะ
ซึ่งราคาจะอยู่เพียงหนึ่งร้อยบาทต่อตัวเท่านั้นเองครับ ซึ่งสามารถเลี้ยงรวมกับตัวฟินช์เจ็ดสีก็ได้ครับเพราะว่าอยู่ในวงตระกูลเดียวกัน
ตัวเล็กน่ารักนะคะ สีสันก็สวยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
ซื้อเป็นคู่ลดได้ไหมครับ
ถ้าสำหรับนกเล็กๆจะเป็นราคาส่งทั้งหมดแล้วครับ
ค่ะ
สำหรับเลิฟเบิร์ดนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ตัวหนึ่งสามร้อยบาทครับ
ค่ะ
เท่ากันทุกโทนสีเลยครับซึ่งก็เป็นนกในวัยที่เอาไปเพื่อเพาะพันธุ์เลยครับ
ค่ะ ทุกสีนะคะ เลือกได้เลยนะคะตัวละสามร้อย
ใช่ครับเท่ากันหมดเลย ครับ
อันนี้มีขอบตาไหมคะเนี่ย
ในกรงนี้จะเป็นขอบตาทั้งหมดเลยครับ
แล้วถ้าไม่ขอบตาล่ะคะ
ถ้าไม่ขอบตา rate ราคาถ้าสำหรับร้านผมจะขายเท่ากันนะครับแต่สำหรับวันนี้คือไม่มีครับหมด
ค่ะ
ครับ
อ๋อ แต่ถ้ามีมาก็คือจะสามร้อย
ใช่ครับก็จะราคาเดียวกันครับ
ค่ะ
ตรงนี้เหมือนกันไหมครับ
เท่ากันครับเลือกได้เลยครับมีให้เลือกหลายกรงครับ
ค่ะ มี ค่ะ มีให้เลือกหลายกรงนะคะ
ครับสำหรับที่แยกเป็นคู่นี้ก็ตัวนี้จะเป็น Forpus นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าทางร้านขายราคาเดียวกันครับก็คือสามร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ แต่แยกไว้เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ใช่แต่ก็คือเราคัดขึ้นมาไว้ให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับเวลาเลือกซื้อนะครับ
แต่ถ้าเราเลือกตัวเดียวก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามารถแยกสามารถประกบเองได้ตามในกรงที่เห็นที่ทางร้านมีได้ทุกตัวเลย
ค่ะ ค่ะ ถัดมาละคะ
ถัดมาตัวนี้เป็นฟินเจ็ดสีครับแต่ต้องสำหรับกรงนี้เนี่ยตัวตัวเมียเขาจะเป็นสีฟ้าครับ
ค่ะ ค่ะสีสวย
ซึ่ง ใช่ครับสีสูงกว่าซึ่งถ้าสำหรับคู่นี้ก็จะอยู่ที่คู่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
อ๋อ คู่นี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับ ตัวเมียเขาจะเป็นฟ้าตัวผู้เขาก็เป็นสปิตฟ้าครับก็คือเป็นการประกบคู่เพื่อเพาะพันธุ์ให้เกิดเป็นสีฟ้าต่อต่อเนื่องออกมา
ค่ะ ค่ะ แต่สีเขาสวยมากเลยนะคะเนี่ย ถัดมาละคะ
ถัดมาก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดครับซึ่งราคาก็อย่างที่แจ้งเลยครับจะราคาเดียวกันก็คือสามร้อยบาท
ค่ะ อ๋อแต่ อ่าทางร้านก็แยกมาไว้ให้เป็นคู่
ใช่ครับ ไว้ให้เป็นตัวเลือกของลูกค้าจะได้สะดวกในการเลือกครับ
ค่ะ สีข้างล่างก็สวยนะคะเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
เช่นกันครับราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
ใช่
แต่ถ้าเราจะซื้อแค่ตัวเดียวก็ได้นะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับสามารถประกบเองก็ได้หรือว่าเลือกตามที่พ่อค้าจัดจัดไว้ก็ได้ครับเพราะว่าอย่างน้อยที่พ่อค้าเลือกขึ้นมามันก็เข้าคู่กันได้ดีแล้ว
ค่ะ
ครับสำหรับที่เห็นตรงหน้านะครับก็จะเป็น Blue and Gold Macaw ครับซึ่งสำหรับคู่นี้เลยก็เป็นนกที่ผ่านการ endoscope ตรวจเพศเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นตัวผู้ตัวเมียเลยแล้วก็เป็นนกที่มีอายุที่ดีมากๆพร้อมในการเพาะพันธุ์เลยครับซึ่งอายุเขาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด ปีเลยทีเดียวครับก็สำหรับใครที่สนใจนกคู่นี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ
ค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะ
ใช่ครับสำหรับสองตัวเลย
น้องนิ่งมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> เหมือนสตาร์ฟไว้เลย
<laughs> ครับ
สายด้านนี้เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย
นี่ครับ
ว่าไงคะ
ปีกเขาสวยมากเลยครับ
ค่ะ
ขนสวยมากเลย
สำหรับการสังเกตอายุของนกตระกูลมาคอนะครับก็ให้เราดูที่ดวงตาเขานะครับ
นิ่งเลยค่ะเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีความหนาของวงตาสีขาวที่มันจะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆครับ Cockatiel ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นนกรุ่นที่โตจากลูกป้อนขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นไซส์ป้อนเสริมนะครับ
ค่ะ
ก็คือยังเป็นนกที่ยังอายุแค่ประมาณสองเดือนนิดๆครับซึ่งยังต้องป้อนอยู่แต่อาจจะมีการหัดแทะกินเองได้บ้างแล้วเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถอุ้มเล่นจับเล่นได้เลยครับ
ค่ะ เชื่องนะคะเนี่ย
ใช่ครับก็สำหรับที่เห็นตรงหน้าเลยก็อยู่ที่ตัวหนึ่ง หนึ่งพันบาทครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นโทนสีขาวก็จะราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท
อืมค่ะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
ร้านเปิดทุกวันครับ
ค่ะ วันจันทร์หยุดไหมคะ หรือว่า
วันจันทร์จริงๆก็เปิดครับ แต่ถ้าตัวผมจะไม่อยู่
อ๋อแต่ว่าร้านเนี่ยก็คือ
ครับก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ครับ
เปิดทุกวันนะคะค่ะ
ใช่ครับ
ทางร้านก็สามารถส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ใช่ครับ ได้ทั่วทุกจังหวัดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า เฟซบุ๊ก ที่ใช้ติดต่อก็คือ
เป็นเฟซส่วนตัวของผมเองเลย
ค่ะชื่อว่า
อ่า ชื่อชินภัทรนิสัยชนครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ทางเพจสะกดให้อีกทีหนึ่งแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ เบอร์ที่สามารถติดต่อกับทางร้านได้ก็คือเบอร์
อ่า ศูนย์เก้าสี่ครับ เก้าแปดหกครับ ห้าสี่ห้าสี่ครับ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ใช่ครับ สำหรับเบอร์โทรนี้ก็สามารถ add ไลน์ได้ด้วย
ค่ะ
อ่าครับ สำหรับอ่าคู่ตรงหน้านะครับ ก็จะเป็นนก Eclectus นะครับ ซึ่งอย่างที่แจ้งไปก็คือตัวผู้จะเป็นสีเขียว ตัวเมียจะเป็นสีแดงครับ แบ่งแยกชัดเจนเลย
ค่ะ
แล้วก็สำหรับความแตกต่างของ Eclectus คู่นี้ก็คือเขาจะเป็นสายพันธุ์โซโลมอนครับ ซึ่งเขาจะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างเล็กกว่า กว่าตัวแกลนกว่าตัวอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งขนาดตัวเนี่ยความยาวเขาอยู่แค่ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดแค่นั้นเองครับ สำหรับ Eclectus คู่นี้ ก็ราคานะครับก็จะอยู่ที่คู่หนึ่ง สามหมื่นสองพัน บาท
สามหมื่นสองพัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมก็สำหรับคู่นี้นะครับก็เรียกว่า Blackhead Kite นะครับ ก็อยู่ในวงตระกูล kite ซึ่ง kite มันก็จะมีตัว White Belly ที่เป็นหัวเหลืองกับตัว Blackhead Kite ที่เป็นหัวดำก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งคู่นี้เลยเป็นนกเขาเรียกนกเก่าครับ ก็เป็นนกที่ เลี้ยงในบ้านเรามาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มีการเข้าคู่ที่ดีแล้วก็ปรับเรื่องสภาพอาหารการกินสภาพอากาศได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เหมาะแก่การนำไปเพาะพันธุ์ต่อได้เลยครับ ซึ่งราคาไคนกเก่าคู่นี้จะอยู่ที่ สามหมื่น บาทครับ
คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านNapกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย